มาถึงเรื่องอีกที่เราจะพูดคุยกันเรื่องของยางใช่ไหม
เป็นข่าวดีเหมือนกันค่ะ ประเทศไทยนะคะได้มีการได้จัดอันดับและปรากฏว่าไทยของเรานะคะเป็นอันดับที่หนึ่งประเทศผู้ผลิตยานยนต์มากที่สุดในภูมิภาคอาเซียน
ครับ
รวมไปถึงนะคะติดอันดับด้านการแพทย์ที่ดีที่สุดในโลกด้วยค่ะ นายชัยวัชรงค์นะคะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยถึงผลสำรวจจำนวนผลิตรถยนต์ของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งจัดทำโดยสมาพันธ์อุตสาหกรรมยานยนต์แห่งอาเซียนนะคะ พบว่าไทยค่ะได้ครองอันดับหนึ่งผู้ผลิตรถยนต์มากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนการผลิตรถยนต์ของไทยนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม คัน ด้วยจุดแข็งค่ะที่รัฐบาลสนับสนุนการลงทุนและสนับสนุนบรรยากาศสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมในการลงทุนในอุตสาหกรรมยานยนต์อย่างเข้มแข็ง รวมไปถึงการพัฒนาศักยภาพและขีดความสามารถของแรงงาน มีฝีมือไทยที่แข็งแกร่งนะคะ เป็นที่ยอมรับในสายตานานาชาติ รวมทั้งปัจจัยในด้านของการส่งขนส่ง จึงทำให้ไทยเองค่ะมีฐานการผลิตบริษัทรถยนต์ชั้นนำจากทั่วโลก ทั้งนี้นะคะรัฐบาลก็มุ่งรักษามาตรฐานการผลิตแล้วก็การพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ เพื่อให้เกิดการเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการส่งเสริมอุตสาหกรรมการผลิตยานยนต์พลังงานไฟฟ้า ให้แข็งแกร่งแล้วก็ยั่งยืน เพื่อมุ่งสู่การเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์แห่งอนาคตของไทยค่ะ
อันนี้ฝั่งยานยนต์นะครับ
อืม
มาดูเรื่องของฮับด้านสุขภาพบ้าง
ค่ะ
เราก็มีการจัดอันดับที่ดีขึ้นกว่า ห้าสิบ อันดับถ้าเกิดวัดระดับโลกเลยเนี่ยจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ปีนี้เราขึ้นมา
ค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบ
ถูกต้องค่ะ เราอยู่อันดับที่
ดีขึ้น
หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วนะคะ ถือว่าสูงกว่าปีที่แล้วนะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะคะ ซึ่งโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ของไทยนั่นเอง อยู่ที่อันดับที่
ถูกต้องฮะ
หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ ขณะที่นายกรัฐมนตรีค่ะ ก็เชื่อมั่นในศักยภาพของไทย แล้วก็มีแนวทางนะคะในการทำงานที่จะเห็นผลสำเร็จตามวิสัยทัศน์ที่ได้ประกาศไป แปด ด้าน โดยความเห็นความคืบหน้านะคะสำเร็จทุกด้านเลยนะคะ เชื่อมั่นว่าสามารถที่จะขับเคลื่อนให้ไทยเป็นศูนย์กลางทางด้านการแพทย์
ครับ
แล้วก็สุขภาพ รวมไปถึงเป็นศูนย์กลางทางด้านของการผลิตยานยนต์แห่งอนาคตได้ด้วย